O R I O R B E E T L E O B สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Ori Beetle ในช่วง In the Garden นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู คลิปที่สองของการปลูกเห็ดเยื่อไผ่ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เรานับเป็นวันที่ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วนะครับ นับจากตั้งแต่วันแรกที่เรา เอ่อ วันที่เราถ่ายคลิปครั้งนี้แล้วนะ อันนี้ก็สามสิบกว่าวัน อันนี้เข้ามาในโรงเห็ดถ้ำ เราเรียกว่าถ้ำนะครับ เราก็มาดูกันว่า เอ๊ะ มันมีอะไรออกบ้างนะ จากที่เห็นนะครับ เราก็มีเห็ดตุ่มๆออกขึ้นมาแล้วนะ นะ แล้วมันก็ พร้อมที่จะโตมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะวางอย่างเงี้ย รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ รดน้ำจากฝักบัว รดน้ำเป็นน้ำก๊อกก็พอนะครับ ไม่ต้องน้ำอะไรอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำปุ๋ยที่ผสมปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อย อันนี้ก็มีขึ้นตุ้มๆขึ้นมาแล้ว อีกสัก เอ่อ ประมาณหนึ่งก็จะออกเยอะกว่านี้นะครับ ตามที่ผมเคยปลูกไว้ เราก็หลังจากที่วันนั้นเราทำเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราต้องโรย ใบก้ามปู เอ่อ แห้ง เราก็เลยเอามาโรยนะครับ แล้วเราจากนั้นเราก็จะรอให้มันฟูขึ้นมาเยอะๆ ลามๆกันเต็ม อันนี้ก็เห็ดหูหนู ด้วยนะครับ อืม เห็ดหูหนูปลูกเองอร่อยนะครับ อร่อยมาก เนี่ย เดี๋ยวมันก็โดนน้ำนะ ถ้าไม่โดนน้ำเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ อ่า เอาเดินไปเรื่อยๆ เอ้ย นี่ก็มีเห็ดอะไรออกบ้างเนี่ย โอ้ รอบนี้นะครับ วันนี้เป็นวันนับจาก วันที่ ผมลงคลิปไปครั้งที่แล้วอะ ครั้งนี้วันนี้เป็นวันที่ห้าสิบสามนับจากวันนั้นนะครับ พร้อมดูหรือยังเอ่ยกับเห็ดเยื่อไผ่ ที่มันบาน เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนั้นต่างหากเล่าโอ้ย ในสุดก็ออกที่เราไปตั้งห้าสิบกว่าวันนะครับ เดี๋ยวถ้าอนาคตมันจะออกอีกเยอะมากๆเลย มา เรามาเก็บกันเลยดีกว่า วิธีการเก็บนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถอนทั้งอันเลย ถอนทั้งลูก ถ้ามันติดมาทั้งหมด แล้วก็ไม่รู้ ก็คงต้อง ระวังอย่าให้มันออกมาทั้ง ถ้ามันเป็นกองเราก็อย่าให้มันออกมาหมด เราเน้นเอาทีละอันนะครับ แต่ให้ดึงมาทั้งอันนะ ทั้งราก ไม่ใช่ดึงแค่บล็อกหนึ่งนะครับ หรือถ้ามันหลุดออกมาเราก็ นี่แมงหวี่เต็มตอมเต็มเลยเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บให้มันหมดก่อนนะ นี่นะวิธีการ รักษา เอ่อ อี วิธีการเก็บ นะครับ อันนี้ทิ้งไป มือเต็มดินเต็มมือเลย แล้วก็เอา เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเด็ดทิ้งนะอันนั้นมันจะมีวุ้นติดอยู่หน่อยแต่ไม่เราไม่เอานั้น นี่นะเราจะเด็ดอันนี้ออกนะต้องเปาะออกเลยแล้วเอาไปโยนทิ้งในสวนนะครับ เราจะรอให้แก่อย่างนี้ก็ได้แต่ไม่ผมจะเก็บละผมเห่อ เดี๋ยวอนาคตมีมากกว่านี้เราค่อยว่ากัน ทิ้งก่อน ไม่รู้ อันนี้ง่ายๆเดี๋ยวเราจะรอให้มันแก่อันนี้ก็ได้แต่เราจะเก็บแล้วนะเพราะเราจะทำคลิปให้จบๆนะครับเดี๋ยวอนาคตผมค่อยว่ากันอีกที วุ้นอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวเราใส่ตะกร้าเลยนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บไปล้างแล้วทำอาหารกันนะครับแต่ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ
ใน ครั้งนี้เราจะมาทำซุปเห็ดเยื่อไผ่ตุ๋นยาจีนกันนะครับ อันดับแรกเราต้องมี ชุดตุ๋นเครื่องเทศตุ๋นยาจีนหนึ่งชุดนะครับซื้อที่ร้านโชห่วยทั่วไปนะครับ พุทราจีนแห้งสามลูก เห็ดหูหนูขาวบวมน้ำแล้วหนึ่งดอก เห็ดเยื่อไผ่จริงๆมี ห้าถึงหก ดอกก็ดีนะครับ เห็ดหอมแห้งบวมน้ำ สามถึงสี่ ดอก น้ำซุปกระดูกหมู สามร้อยกรัม เอ่อ น้ำสะอาดสักหนึ่งลิตรก็พอนะครับ แล้วก็เอ่อเราต้องมีเล้งกระดูกหมู สัก กระดูกหมูต้มเรียบร้อยอ่ะ เปื่อยอ่ะ สามถึงสี่ชิ้นนะครับ เอ่อ รสดีรสหมูสับสองช้อนชา เหล้าจีนฉลากเขียวหนึ่งฝา ฝาเต็มเลย เหล้าจีนฉลาก เอ่อ ฉลากฟ้าครึ่งฝา ซีอิ๊วขาวหกช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ เราก็ให้ต้มน้ำซุป กระดูกหมู เอ่อ น้ำในหม้อขึ้นตั้งไฟใส่เครื่องตุ๋นลงไปให้หมดนะครับ หั่นเห็ดหูหนูและเห็ดเยื่อไผ่ลงไปด้วย รอต้มจนมีกลิ่นหอมค่อยเติมรสชาติที่ชอบใส่เหล้าเพิ่มความหอมกลมกล่อมด้วยกันเลยนะครับ หรือเราจะเติมเป็น เอ่อ ขี้เกียจต้มเอเล้งแล้วก็ทำซุปก้อนเลย เออ เอา เอาซุปก้อนคนอร์ใส่ลงไปได้นะครับ ต้องเป็นรสหมูหรือรสไก่นะ ต้องไม่ใช่วัวนะ ถ้าเราชอบยาจีนเพิ่มเพิ่มเราก็เพิ่มให้มันเข้มข้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าจืดไปหวานไปเติมเอาเองเลย หม้อนี้เราจะกินทั้งหมด สามถึงสี่ ถ้วยนะครับ ข้อดีของการปลูกเห็ดเยื่อไผ่เองเนี่ย มันก็คือ หอมกรุ่นสดใหม่ และเราก็จะทำให้มันกินตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะกินอีกทีกี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย เราก็แค่ไปอบแห้งใช้เครื่องตากแห้งอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราแบบว่าเอออืมแค่อยากได้สูตรก็มาดูคลิปนี้ก็ได้ครับ แล้วก็มีแบ่งสูตรก็ตามนี้แหละ แต่ผมแนะนำเลย ปลูกเองโหโคตรอร่อยอะ ถ้าเราซื้อคนอื่นก็ได้ก็ ร้อยกว่าบาท ได้ตั้งหกดอก แต่มันไม่ได้ กลิ่น texture original อะนะ มันจะได้แบบ อีกอารมณ์หนึ่งครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรยากง่ายๆ ถ้าเรา ตั้งใจจริงๆนะครับ อ่าขอบคุณสำหรับคลิปที่สองนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนกับ หลายคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย